สวัสดีจ้าพี่น้อง ออนซอนอิสานบ้านเฮา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาเขียดทรายเด้อจ้ะ สิหมานอยู่บ่มื้อนี้ ตามมาเบิ่งกันเลยจ้า
ตายแล้ว
หมานอยู่บ่มื้อนี้ เอาดินคือเปลี่ยนยังไง
เดี๋ยวเขาจะไปว่า
เฮ้ย นี่ เห็นแล้ว ถ่ายใกล้ๆ มึงไปถ่ายทางเทิง เห็นอยู่บ่
เห็น
นี่ไง ถ่ายใกล้ๆ เห็นกระโตเขียดนะ นี่ ใกล้อยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เห็นเลย
โอ้ มีเขียดทราย โอ้ย นี่ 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 โอ้
เสียง
หมาน หมาน ปันขนมให้เพิ่นกินละหมาน
แต่บ่เว้าเองได้
แต่บ่ว่าแบบไหน
แต่ว่าให้มันหมาน
ปันขนมให้เจ้าที่
แล้วแต่ว่าก็เพื่อก็ว่า แล้วแต่ว่าก็บอกว่าให้หมานหมานได้สาธุ
นี่ไง
<laughs> เราจะบอกเลยอะ
ขึ้นมาส้นใหม่ อุ้ย นี่
ไม่เอา
เห็นบ่
เห็นจ้า
โอ้ย ถ่ายใกล้ๆ นะนี่ ที่ว่านะขอสิเห็น เขียดทรายสิอยู่บ่อนซุ่มๆ จ้ะพี่น้อง เขียด เราต้องขัวลงไป ฮอดขี้ทรายเปียก จึงเห็น ให้ฮอดขี้ทรายซุ่มๆ
ตับยังพี่วัน
เอาไปแกง เอาไปอันนี้ ไปอ่อม
กิน
หาอยู่หากินตามธรรมชาติ จักนาที
สองแล้ว
เดี๋ยว
อาจจะ
นี่ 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 นี่
เพื่อเอาจักนาที
เดี๋ยว กำลังมาเนี่ย
ฮะ นั่นน่ะ นึกว่าไว้
หมานอยู่เด้อพี่น้อง บ่อนนี้ เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ย
3 นาที
สต็อปก่อนก็ได้ ถ่ายการขัว
ไปสอบถามกันเลย
<laughs>
พี่น้อยได้จักโตแล้ว
บ่ได้เท่าใด
ได้จักโต
ได้สองสามโต
ถ่ายไหม ถ่าย
ถ่ายพี่น้อย ไปดูการขัวกันนะ เออ
การขัวเขียดทรายกัน
ต้องบรรยายนะ
มาดูการขัวเขียดทรายกันค่ะ
มาดูการขัวเขียดทรายของพี่น้อยกัน เด็ดแจ
วันนี้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ มารอลุ้นกันค่ะ นี่ไงคะ เห็นแล้วค่ะนี่ เผื่อจะเห็นตัวหนึ่งนะคะ เผื่อจะเห็นตัวหนึ่ง หายากอยู่นะคะ ไม่หาง่ายนะ
ใช่ พี่ซัก
แต่ก็ถ่ายให้ไว้
ถ่ายบ้านครอบครัว โอ้ย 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 โดด โดด โดดไป ออด ออด เป็นอยู่แล้วสิอยู่ เนี่ย นั่น นั่น อยู่ภาคสอง
คือบ่เห็นเขียดภาคสอง ก็เลยเห็นโตนี่
ภาคสองนะ
นั่น อ๋อ เยอะกันละ
เอ๊ะ คือมี โอ้ย หูหยังวะ
เหลือ 3 นาทีแล้ว ตอบหนึ่งจ้ะ ตอบแล้วนะจ๊ะ เริ่มแล้วเด้อ
มันไปให้เอาเนาะ ตากล้องเนาะ
พี่น้อยทำไมนั่งอยู่
เหนื่อย หัวจนเหนื่อยแล้วเนี่ย มันไม่
เช้าแล้ว ให้ 30 40 เลย
มันเหนื่อยมากเลย
ถือว่าได้น้อยได้ผลงานมื้อนี้เนาะ เมื่อย
เอาเทคแล้วว่าได้คลิปโตนี่
พอแกงอยู่
ใครก็บ่มา เราอยากกินให้เห็นอะไร
พอแกงอยู่
ก็เราอยากกินนะ
อุ้ย อุ้ย ดองไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เรากินข้าวบ่อิ่ม บ่แซ่บก็ย้อน
กินข้าวบ่แซ่บ
บรรยากาศรอบๆ ยังบ่มาอยู่
โอ้ มันอะไรมันไหม้อยู่